ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเออีกแล้วนะคะ ฝากอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด love กดไลค์ที่ช่องเพจของเรา Easy Healthy สวัสดีทักทายยามเช้านะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเอนะคะ เวลา 9 นาฬิกาเช่นเคยนะคะ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด love กดว้าว กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามแล้วก็การรับชมด้วยสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาดูแลสุขภาพกันในเรื่องของโรคมะเร็งตับนั่นเองค่ะ เป็นสัญญาณอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ สวัสดีทักทายชาว Facebook Live ที่ดูสดนะคะ ดูย้อนหลังแล้วก็รวมถึงคนที่ดูในช่อง YouTube ของเราด้วย โอ้ my god เอ้ย อะไรเสียงขาดห่วง โอเคนะคะ มาแล้วนะคะ ก็สวัสดีทักทาย FC เราทุกๆท่านเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย วันนี้เราก็จะมาดูแลสุขภาพกันเช่นเคยค่ะ สัญญาณอันตรายเรื่องของโรคมะเร็งตับนั่นเองนะคะ ตับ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  <laughs> อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีทักทายค่ะ แอบมีคนย่องเข้ามาหาเราแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลย สวัสดีคุณพี่กุ๊กกิ๊กคนสวยนั่นเอง แหนไม่ใช่ใครนะคะ วันอังคารแสนหวานต้องบอกว่าเข้ากับธีมนิดนึงนะคะ เนื่องด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแหละเดือนแบบเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบนิดนึง เอาจริงๆนะ แบบไม่มีสีชมพูเลย <laughs> ในบ้านไม่มีสีชมพูเลย ใครเป็นเหมือนน้องเอ๋บ้าง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการไลฟ์สดเลยนะคะ อยากเมาท์มอย เพิ่งไปเจอมาเนาะ เราก็แบบเฮ้ย ทำไมเราไม่ใส่สีชมพูกันบ้างนะคะเดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะตับของเรานะคะ จะต้องรักน้องตับให้มากๆเลยนะคะ หลายคนก็คือแบบว่าไม่ได้เห็นความสำคัญของเขานะคะ เราก็ไม่ได้ดูแลเขาด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนาวิเลิฟด้วยนะคะ โอ้ยคิดถึง สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีท่านเดมอนด้วยนะคะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด love กดว้าว กดไปเลย 20 กลุ่มนะคะ สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลโรคตับนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นมะเร็งตับกันเยอะ มะเร็งตับนะคะ คิดง่ายๆ แบบตามภาพกันไปเลยนะคะ จริงๆ <laughs> คือเดี๋ยวเราจะมาเช็คสัญญาณอันตรายกันค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคตับนะคะ เอาจริงๆแล้วก็เกิดจากการที่ร่างกายเรามีอะไรคะ มีสารพิษ สารเคมี สารตกค้าง สิ่งสกปรกที่มันแบบว่าอยู่ในร่างกายเยอะมากนะคะ จนร่างกายเราไม่สามารถเป็นไงคะ ไม่สามารถขับออกได้นะคะ แล้วสารพิษ สารเคมี สิ่งสกปรกมันคืออะไร เอาง่ายๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ว่าเราจะกินอาหารก็ดี เราจะนอนหลับพักผ่อนก็ดี เราจะดื่มแอลกอฮอล์นะคะ อยากจะสังสรรค์ก็ดีนะ อย่างช่วงนี้แบบว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะว่าต้องมีไปจิบไวน์กับหนุ่มๆหลายเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เริ่มจะไม่ใช่แล้วนะเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะคะอ่ะก็คือเราก็มีการทำร้ายร่างกายนะคะโดยเฉพาะอาหารยิ่งอร่อยยิ่งเป็นของทอดของมันแล้วก็อาหารที่มีไขมันสูงก็จะทำให้มีโอกาสเกิดในเรื่องของมะเร็งตับได้ซึ่งจริงๆแล้วค่ะมะเร็งตับเนี่ย <laughs> ถูกใจส่งสติกเกอร์มาแล้วคุณกุ๊กกิ๊ก <laughs> คือช่วงนี้ก็เดินสาย drink ใช่ไหมคะ เดินสาย drink ก็ต้องระวังเรื่องตับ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 นิดนึงนะคะนะบางคนก็แบบว่าเราเป็นสายตี้นะคะตี้อยู่บ้านก็มีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแหละนะคือ มันก็เริ่มเปิดปกติแล้วเนาะชีวิตคนเราก็ยังต้องบอกว่ามีความสุขนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะและแน่นอนค่ะเราก็จะต้องได้รับสารพิษสารเคมีบางคนดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่นะคะบางคนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะทำให้ไขมันมันมีโอกาสพอกตับของเราได้นั่นเองนะคะโอ้โหส่งคอมเมนต์กันมาแบบรัวๆมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยสวัสดีนะคะ FC ของเราทุกๆท่านนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็สติกเกอร์ด้วยนะคะตับมีปัญหานะคะคุณกุ๊กกิ๊ก <laughs> น่าจะมีปัญหาอยู่นะคะเพราะว่าเราสายตี้อ่ะใช่ไหมตัวเองนะคะคิดถึงน้องเอเช่นกันจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวคนสวยของเราด้วยช่วงนี้มีแต่คนจะกินตับโอ๊ยตายอะไรคะนี่ <laughs> ฮะมีแต่คนจะกินตับหรอโอเคไม่เป็นไรนะคะดีแล้วที่โดนกินนะถ้าไม่โดนกินมันจะเงียบเหงามากเลยนะคะชีวิตจะเกิดมาแล้วใช้ไม่คุ้มอ่ะนะคะใช้ให้มันคุ้มไปนะคะพี่สาว <laughs> อย่าหาทำโอ้ตายแล้วอะไรวะเนี่ยอ้าวโอเคค่ะวันนี้เรามาเข้าเรื่องเข้าราวนะคะอยากให้แบบว่าสนุกสนานต้อนรับนะคะเทศกาลนะคะก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะวันนี้เราส่งหัวใจกันให้แบบรัวๆเลยนะคะมาค่ะเรามารักตับของเรากันดีกว่านะคะเช็คสัญญาณอันตรายนะคะข้อที่1เลยนะคะง่ายมากค่ะ นี่เลยค่ะตัวเหลืองตาเหลืองนะคะคือตาขาวเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสัญญาณอันตรายของโรคตับเลยนะคะตัวน้องเอเองเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของตับเหมือนกันนะคะอาจจะไม่ได้กินแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะแต่ว่าเป็นในส่วนของเรื่องของอะไรคะการรับประทานยาคนที่รับประทานยาเยอะๆนะคะก็มีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของโรคตับได้เช่นกันนะคะเพราะว่าการที่เราทานยาเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ ร่างกายของเรามีสารพิษสารเคมีนะคะในที่มันตกค้างอยู่ในยาเนาะคือมันก็มีข้อดีด้วยแล้วก็ข้อเสียด้วยนะคะก็เลยส่งผลทำให้น้องเอ๋เป็นคนหนึ่งค่ะที่ตาเหลือง <laughs> คือแบบเฮ้ยตาเหลืองตัวเหลืองซีดๆนะคะคือตอนนี้มันขาวเป็นกระดาษอะเนาะถ้าเกิดใครที่เจอเห็นก็จะแบบว่าคือมันขาวใสขาวอมชมพูอะแต่จริงๆแล้วแต่ก่อนนะคะน้องเอ๋ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าคือผิวอะมันจะค่อนข้างเหลืองๆนะคะเหมือนคนที่เป็นแบบเป็นดีซ่านประมาณนั้นนะคะมีใครเป็นอาการแบบข้อที่1บ้าง ส่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยที่ส่งคอมเมนต์มา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แง่ด้วยนะคะอยากเครียดนะคะ สวัสดีคุณไซนุง แล้วก็สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่มวลบอกว่าชอบกินตับไก่นะคะ ตับ ก็อร่อยอะเนาะใช่ไหมคะ ตับไก่ปิ้ง หิวใช่ไหมเนี่ย แชร์แล้วนะคะ ขอบคุณคุณนาวิเลิฟมากเลย โอ้ยน่ารักมากเลย กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้แบบรัวๆเลยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูเรื่องของสุขภาพกันต่อข้อที่2เลยนะคะสำหรับข้อที่2นะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ มีอาการเบื่ออาหารนะคะ ก็หลายคนนะคะที่เป็นในเรื่องของโรคตับนะคะ ก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ นั่นก็คืออาการเบื่ออาหารนั่นเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็จะ <laughs> ไม่ค่อยเบื่อนะ ช่วงนี้รู้สึกหิวใช่ไหมล่ะ แหม <laughs> แสดงว่ายังไม่เป็นตับแหละนะคะ โอเค แสดงว่ายังแบบ <laughs> แสดงว่ายังแข็งแรงปกตินะคะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกแบบอยู่ดีๆก็เบื่ออาหาร คือรู้สึกไม่หิวนะคะ รู้สึกแบบ ไม่อยากกินข้าว รู้สึกว่าช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยลงเลยอ่ะมันช่วงนี้เป็นไรอ่ะทำไมเราแบบรับประทานอะไรไม่ค่อยเลยนะคะไหมอ่ะ ก็ต้อง ระวังแชร์รัวๆอ่ะขอบคุณพี่แง่มากเลยนะคะ รัวๆจ้า น่ารักมากเลย โอเค โอเคนะคะไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับข้อที่3นั่นเองสัญญาณอันตรายโรคตับนี้เลยค่ะ เมื่อเราเบื่ออาหารนะคะ น้ำหนักก็จะมีการลดลงอย่างรวดเร็วสำหรับในส่วนของน้ำหนักที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ปกติแล้วเดี๋ยวก็จะลดลงแบบเดือนหนึ่ง10 กิโลเลยนะ ไม่ใช่ลดแบบว่าโล2โลอ่ะ <laughs> คือภายใน1เดือนเนี่ยลงแบบฮวบไปเลยอะค่ะ คือลงแบบลงฮวบไปเลยนะคะ อันเนี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงแบบควบภาพนะคะ ไปต่อกันเลยนะจ๊ะสำหรับข้อที่4สัญญาณของเรานะคะนี่ค่ะ แน่นอนค่ะ คนเป็นโรคตับนะคะ ไม่ต้องถามเรื่องสุขภาพสักคำก็จะมีอาการท้องไหมนะคะ ท้องโต ท้องมาน ท้องบวมนะคะ เราจะเห็นหลายท่านหลายคนนะคะ ที่มีอาการแบบนี้เนาะ ก็คือแบบเวลาเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้ชาย ส่วนมากสุภาพบุรุษเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งตับได้มากกว่าสุภาพสตรีนะคะ เพราะว่าอะไรคะ สายตี้ <laughs> ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสายตี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ก็คือปาร์ตี้อะเนาะ ก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะ คือในเรื่องของท้องโต บางคนเนี่ยท้องโต คือโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็อาจจะเป็นในส่วนของการที่ร่างกายของเราเนี่ยขับสารพิษ สารเคมีไม่หมดหรือไม่ออก หรือเราได้รับพิษเยอะจนเกินไปจนมันไม่สามารถขับออกได้นะคะ สวัสดีทักทายด้วยนะคะ สวัสดีคุณอรุชานะคะ ชมอยู่จ้านะคะ จากจำ อรุชาจำเนียนทีมระนอง สุดยอดมากเลยครับ สุเรียนวิทยากรสาวสวย ว้าย ชอบคำนี้ <laughs> นะชอบคำนี้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจรัวๆนะคะแล้วก็รวมถึงการทักทายทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีทักทายทุกคนนะคะที่กำลังเดินทางเข้ามาดูค่ะไม่ว่าจะดูสดดูย้อนหลังนะคะหรือแอบไปรับชมในช่องทาง YouTube หรือใครที่กำลังชมย้อนหลังในช่องทาง YouTube นะคะเราก็จะมีการพูดคุยกับ FC กันด้วยนะคะก็อาจจะคุยกันได้สาระด้วยนะคะได้เมาท์มอยด้วยนะคะมันก็อาจจะแบบว่ามีการเมาท์มอยนิดนึงนะคะบางคนที่ดูอยู่ใน YouTube ก็จะงงๆว่าเธอคุยกับใครคุยกับคอมเมนต์นะคะ <laughs> ก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราก็ยังมีเพื่อนคุยกันนะคะโอเคค่ะ เราไปดูข้อต่อไปเลยสำหรับข้อสุดท้ายแล้วก็ข้อที่5อันนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คืออะไรคะ อุจจาระเป็นเลือดค่ะ <laughs> อุ๊ยน่ากลัวมากเลยนะคะเพราะว่าคนที่เป็นเรื่องของโรคมะเร็งตับค่ะในระบบต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารระบบช่องท้องนะคะแล้วก็ระบบตับนะคะไม่สามารถขับสารพิษได้แล้วก็รวมถึงทำให้เกิดการแปรปรวนในกระบวนการการย่อยอาหารเมื่อกระบวนการการย่อยอาหารเนี่ยมันแปรปรวนนะคะก็ส่งผลต่ออุจจาระใช่ไหมคะในเรื่องของการขับของเสียนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะนี่ก็คืออาการเบื้องต้นคร่าวๆทั้งหมด5ข้อด้วยกันค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกโอ้ checklist ปุ๊บนะคะแล้วแบบเฮ้ยคือมีครบทั้ง5ข้อเลยบางคนก็บอกว่าโอเค ยังไม่เกิดยังไม่มีก็ถือว่าคุณโชคดีไปนะคะคุณบอกว่าเฮ้ยยังไม่มียังไม่เกิดก็โอเคแต่สำหรับใครที่เริ่มมีอาการแบบว่า1ข้อ2ข้อ3ข้อหรือบางคนแบบครบเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องถามเรื่องสุขภาพสักคำนะคะเพราะว่าก็ต้องระวังเลยนะคะทีนี้ค่ะเราจะมาดูแลแล้วก็ป้องกันกันดีกว่านะคะเพราะว่าเรื่องของโรคมะเร็งตับสามารถที่จะป้องกันได้นะ จริงๆแล้วไม่ใช่โรคที่มันเกิดปุ๊บปั๊บแต่มันเป็นโรคที่เกิดจากการสะสมอะไรคะสะสมสารพิษสารเคมีสะสมมาเป็นเวลานานๆนะคะพอร่างกายเราสะสมจนครบนะคะไม่ใช่ zhulian นะคะสะสมยอดได้ <laughs> สารพิษเนี่ยสะสมจนครบยอดนะคะที่แบบเฮ้ยร่างกายไม่ไหวแล้วร่างกายต้องการแบบการซ่อมแซมด่วนและร่างกายพังเรียบร้อยแล้วนะคะพอมันเกิดอาการแบบนี้ปุ๊บมันเป็นไงคะมันก็ระเบิดสิคะคนที่ไปตรวจแล้วเจอมะเร็งตับนะส่วนมากอยู่ได้ไม่เกินแบบ3เดือน5เดือน6เดือนอันนี้คือเต็มที่เลยนะคะเพราะว่ามะเร็งตับเนี่ยบางครั้งบางทีนะตรวจไม่เจอแล้วไปเจอตอนเป็นระยะแบบระยะ3ระยะ4คือเป็นระยะหนักๆแล้วบางทีมะเร็งตับเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันมีอาการแบบว่าวุบวับไปเลยนะคะอุ๊ยตอนแรกน้องเอ๋ก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยเป็นโรคที่แบบว่าคือเป็นมานานแล้วแต่ไม่เจอแต่จะมีอาการแบบนี้แหละท้องโตบางทีเราเจอคนท้องโตเนาะ <laughs> เขาไปตรวจเนี่ยเชื่อไหมเขาไม่เจอมะเร็งตับนะคะแล้วเขาก็บอกน้องเอ๋ด้วยว่าไม่มีไม่เป็นไม่ได้เป็นก็ปกติแข็งแรง ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะอยู่ดีๆค่ะไม่เกิน3เดือนนะคะก็แบบว่า ได้ข่าวนะคะว่าเฮ้ยโอเคคือเสียชีวิตไปแล้วนะคะด้วยโรคมะเร็งตับนี่แหละ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้าทำไมมันเร็วจังแล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาตรวจแล้วนะไม่เจอไม่กินอาหารเสริมเพราะว่าคือเขาก็ดูแลสุขภาพนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็บอกว่ามันก็อาจจะแบบช่วยกันนะบางทีเฮ้ยมันโตนี่มันเกิดอะไรหรือเปล่าร่างกายเรามันไม่น่าจะมีพุงนะถ้าเกิดคุณแบบไม่ใช่อ้วนอะนะ <laughs> ก็คือเขาก็ไม่ใช่คนกินอาหารมันอาหารทอดอะค่ะก็เลยมันก็ไม่น่าจะใช่โรคอ้วนใช่ไหมคะคือเราก็ต้องดูด้วยเนาะบางคนกินของทอดอันนั้นก็อาจจะกินของทอดไม่ได้กินเหล้าใช่ไหมคะไม่ได้สูบบุหรี่อันเนี้ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของโรคอ้วน <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบท้องโตอ่ะแล้วเราไม่ได้กินอาหารทอดนะบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของสารพิษสารเคมีคุณผู้หญิงด้วยนะคะบางคนผู้หญิงท้องโต <laughs> พุงใหญ่เขาเรียกว่าอะไรนะแก๊งพุงน้ำนมนะ ใจร้ายมากเลยนะคะน้องเอ๋ทำไมพูดจาแบบทำร้ายจิตใจคุณพี่มากเลยคะวันนี้ <laughs> ทักทายเลยนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะคะสวัสดีทุกคนมาค่ะ เราจะมาดูแลสุขภาพกันนะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะเราจัดมาให้คุณนะคะเซตนี้เป็นเซตที่แบบว่าต้องโดนนะคะต้องโดนแล้วก็ว้าวแน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของเซตนี้นะคะเราจะช่วยแน่นอนค่ะโรคมะเร็งตับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำอะไรคะขับสารพิษล้างเคมีนะคะขับสารพิษล้างเคมีนี่คือ keyword เลยสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับนะคะคุณจะต้องทำการล้างพิษออกก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการล้างพิษสินค้าที่น่ารักแบบราคาที่ถูกที่สุดแล้วคุณภาพดีดีอลังการเกินราคานะคะดิฉันขอแนะนำน้องคือคุยกันหลายคลิปมากหลายคนแบบว่าเอ๊ะจะเริ่มกินอะไรนะคะน้องเอกก็จะแบบว่าเอาตัวที่มันเป็นตัว basic เริ่มต้นนะสังเกตว่าจะไม่ได้คุยถึงตัวแบบว่าตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยต้องคุยกันค่อนข้างละเอียดนะแต่ละโรคเนี่ยอย่างเช่นโดยเฉพาะมะเร็งหลายคนถามว่าทานบียังได้ไหมคะทานตัวSS Solution หรือตัว Isopod อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องเช็คดูเรื่องของโรคแทรกซ้อน คือหลายคนก็ถามว่า <laughs> ไม่ค่อยเห็นคุยเรื่องของบียังใช่ไหมนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเฉพาะทางนะคะโดยเฉพาะแล้วแต่ละคนเนี่ยมันจะมีโดสปริมาณแล้วก็รวมถึงโรคแทรกซ้อนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ตัวที่น้องเอแนะนำเนี่ยคือสามารถทานได้ทั้งคนที่เป็นเริ่มต้นเป็นหนักยังไม่เป็นนะคะคือมันค่อนข้างจะครอบคลุมโดยกว้างเอาอย่างนี้ละกันเนาะ จะได้เข้าใจตรงกันเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ย <laughs> คือแบบเป็นมะเร็งระยะ4แล้วมีโรคไตอีกอะไรเงี้ยบางทีก็ทานผลิตภัณฑ์บางตัวไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยคือมันต้องเช็คดูด้วยเพราะบางคนไม่ได้เป็นแค่มะเร็งตับอย่างเดียวเนาะแต่อันเนี้ยเราให้กว้างๆเลยนะคะก็คือสามารถรับประทานได้ตั้งแต่แบบเฮ้ยเรามีโอกาสเสี่ยงหรือเปล่ามีบางข้อนะคะหรือบางคนเป็นแล้วหรือบางท่าน เป็นหนักจริงๆเลยอย่างเงี้ยก็มีนะคะในเรื่องของแบบเป็นหนักจริงๆเลยนะคะก็ยังสามารถรับประทานได้นะเพราะว่าตัวเนี้ยก็ไม่อันตรายแล้วก็ช่วยในเรื่องของการล้างพิษตัวแรกเลยนะคะเปิดตัว